สวัสดีครับ ผมบุญรอดครับ วันนี้ได้มาเล่าตอนจบของเรื่องตำนานรักสลักจิต รู้สึกใจหายเหมือนกันนะครับ ที่ผมจะต้องจากไป ให้จารึกไว้แต่เพียงตำนานเท่านั้น สิ่งที่ผ่านมา ผมได้ทำหน้าที่เล่าเรื่องนี้อย่างเต็มกำลังความสามารถ ผมก็ขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่เมตตาผมตลอดมาตั้งแต่ตอนที่หนึ่งถึงตอนที่สิบห้า หากผิดตกบกพร่องอย่างไร โปรดอภัยให้ผมด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับผม วันนี้ผมมาอยู่ที่บ้านพ่อรักกับคุณสลักจิต พ่อแม่บุญธรรมของผมทั้งวัน ผมช่วยคุณสลักจิตเคลียร์บัญชีรับจ่ายของบริษัทบริการอากาศบริสุทธิ์รักสลักจิตอยู่จนเย็นและมื้อเย็นวันนี้มีครอบครัวพี่แจ่มมาร่วมรับประทานอาหารด้วย ทำให้พ่อรักกับคุณสลักจิตดูจะมีความสุขเอามากๆ ผมอดนึกถึงตอนเด็กที่เราอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันไม่ได้ ที่มีลูกๆของพ่อรัก พี่แจ่ม พี่จิน พี่จอย และผม แต่วันนี้กลับมีครอบครัวพี่แจ่มกับลูกๆ ที่มีพี่นิตยาภรรยาพี่แจ่ม และที่เพิ่มขึ้นมาอีกคน ผมว่าเธอสวยนะ หุ่นเพรียว ขาวสวย ผิวพรรณสมกับเป็นชาวเหนือ จะต่างกันตรงที่หุ่นเธอสูงโปร่งกว่าผู้หญิงชาวเหนือโดยทั่วไป น้องยาริน เรียนสร้างหุ่นยนต์จากจบจากญี่ปุ่น คุณสลักจิตแนะนำให้ผมได้ฟื้นความทรงจำ รอดคงจำน้องได้น้องเขาเคยมาพักที่นี่ร่วมปีก่อนไปเรียนญี่ปุ่น พอรู้ผมก็ถึงบางอ้อ อ๋อ แม่คนนี้เอง ที่ก่อนนี้มาเรียนพิเศษที่กรุงเทพเป็นหลานสาวพี่นิตยา ก่อนนั้นผมยังแอบว่าเด็กอะไรแข้งขายาวเก้งก้าง เอาแต่หอบตำราเรียน เธอมาพักกับพี่นิตยาภรรยาพี่แจ่ม บ้านพี่แจ่มอยู่บริเวณเดียวกับบ้านพ่อรัก ผมกับเธอเจอกันบ่อยครั้ง เจอกันทีไรผมชอบล้อเธอประจำ และเธอก็ดูจะโกรธผมทุกครั้งกับคำแซวแรงๆที่ชอบว่าให้เธอ หนูนกกระยางคอยาวหอบตำราทำมาเป็นขยัน หนูนกกระยางคอยาว ขาตะเกียบ และอะไรอะไร แล้วแต่จะคิดมาแซวเธอเล่นสนุกสนุก ผมดักแซวเธอเกือบทุกวัน จนพี่นิตยาต้องมาคอยรับส่งเธอที่หน้าบ้าน นึกแล้วผมรู้สึกเสียใจเอามากๆครับ ตอนนั้นผมคึกคะนองตามประสาวัยรุ่นอย่างไม่น่าให้อภัยจริงๆ ผมรู้สึกเสียใจกับการกระทำในครั้งนั้น เหมือนข่าวที่มีลุงคนหนึ่ง ที่จำเป็นต้องรับเลี้ยงหลานสามคน เพราะพ่อแม่เด็กตายด้วยโรคเอดส์ ไม่พอใจอะไรก็เฆี่ยนตีหลานๆ บีบ บีบบังคับตามใจตน โดยไม่นึกถึงหลานจะเติบโตขึ้นมาในวันหน้า คิดเพียงว่า จะทำอะไรเด็กอย่างไรก็ได้ พอหลานโตขึ้น หลานบางคนก็ทุบตีลุงจนเจ็บปวด หลานบางคนก็ให้อภัย ดูแลลุงที่แก่แล้วและเจ็บป่วย ทำให้ลุงคนนั้นสำนึกบาป ได้เล่าเหตุการณ์เตือนสติคนก่อนที่ลุงคนนั้นจะเสียชีวิตไว้ว่า ใครที่เคยทำร้ายเด็กในวันที่แข็งแรงกว่า ให้เลิกทำเถอะ เพราะสักวันเด็กจะต้องเติบใหญ่แข็งแรงกว่า ในขณะที่เขาผู้นั้นจะต้องชราภาพลง และจะรู้สึกเป็นตราบาปติดตัวก่อนจะตายอย่างผม ผมก็กำลังสำนึกบาปอีกคนครับ ถ้ารู้เธอจะสวย จนทำเอาผมตะลึงงันแบบนี้ น้องเพิ่งกลับจากญี่ปุ่น จึงพามาเลี้ยงฉลอง คุณสลักจิตแนะนำอีก พลางเสิร์ฟอาหารให้พ่อรักด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม ทำให้ผมอดคิดไม่ได้ว่า ความรักในชีวิตคู่นี้ ถ้าประคองกันไว้ให้ดี ไม่มีวันหมดอายุได้เลย ดังคุณสลักจิตกับพ่อรักเป็นต้น นึกแล้วก็อยากมีคู่รักกับเขาสัก สักคนซะแล้วสิครับ น้องเรียนจบวิศวะหุ่นยนต์ ดูเหมือนรอดก็ชอบเรื่องหุ่นยนต์เหมือนกันใช่ไหม พ่อรักชวนคุยอีกคน ครับ ผมตอบตามความเป็นจริง แต่ภายในใจกลับนึกตรงข้าม จะให้เรียนคงไม่ไหว อีกอย่างสมัยผมเรียน หลักสูตรนี้ยังไม่นิยมเรียนกัน ถ้าจะมีก็มีสถาบันสอนน้อยมาก แต่ผมก็หยอดคำชมเพื่อไม่ให้ใครผิดหวัง แสดงว่าคุณยารินเรียนเก่งถึงเรียนจบได้นะครับ วันนั้นพ่อพาแม่ไปกินข้าวที่ร้าน เขาใช้หุ่นยนต์เสิร์ฟแทนคน เสิร์ฟทีละหลายโต๊ะนะ พอพ่อรักบอกพี่แจ่มดูจะตื่นเต้นกว่าใคร พลางกล่าวว่า คงประหยัดพนักงานไปเยอะนะครับ แล้วพี่แจ่มก็หันไปบอกภรรยาทันที ให้หลานสาวประดิษฐ์ เอ ไอ ใช้ในบ้านมั่งสิ ยารินประดิษฐ์ได้ไหม พี่นิตยาถามหลานสาวบ้าง ยังไม่เก่งค่ะ ยารินตอบน้าสาวอย่างถ่อมตน ก่อนร่ายยาวตามจุดประสงค์ ที่อยากทำก่อนอื่นคือประดิษฐ์หุ่นยนต์ใช้เก็บส้มในสวน แต่คงใช้เวลาศึกษาทดลองอีกนานค่ะ เธอตอบแล้วยิ้ม ริมฝีปากเธอยิ้มสวยครับ น่ามองมากครับ คืนนั้นกว่าผมจะกลับถึงร้านเอาเกือบห้าทุ่ม อาบน้ำชำระกายเสร็จสรรพตั้งใจจะนอนหลับให้สนิทจนรุ่งเช้า แต่กลับไม่หลับง่ายๆ ได้แต่นอนพลิกตัวไปมา ห้องอาทิตย์เพื่อนผมก็เงียบกริบ มันคงนอนหลับไปแล้ว แต่ผมกลับหลับไม่ลง คงเป็นเพราะชื่อยาริน ชื่อนี้ที่ติดหูติดใจกระมัง โดยเฉพาะภาพริมฝีปากสวยของเธอ เวลาเจรจาช่างสวย น่ารัก ช่างติดตาตรึงใจไม่หายเลยครับ ทำเอาอารมณ์หนุ่มคิดเตลิดไปไกลเลย ยังดีที่เสียงพี่แจ่มมาเบรกไว้ แกรีบๆหาผู้หญิง แม่ของลูกให้ได้สักคนสิ เป็นเสียงพี่แจ่มตอนที่มาส่งผมขึ้นรถกลับ ขากลับผมจึงคิดถึงคำพูดพี่แจ่มมาตลอดทางที่บอกว่า อยู่คนเดียวมันก็สบายไปอีกแบบ แต่เราคนทำธุรกิจ ควรมีลูกหลานสืบสกุลไว้ช่วยงาน อย่างพี่ไง ถ้าพ่อไม่มีพี่ช่วยก็แย่เหมือนกัน แกก็รีบๆมองผู้หญิงไว้บ้าง เพื่อนน่ะ ยังไงเขาก็ต้องจากเราไปสักวัน เชื่อพี่นะ แล้วเสียงป้าเปียงกับพี่ตี้ก็สอดแทรกเข้ามาในหัว ครั้งที่เคยตั้งใจมาแนะนำผม ตอนนั้นนึกว่าผมกับอาทิตย์อยู่ด้วยกันแบบที่ใครๆก็เข้าใจว่าไม่ใช่เพื่อนธรรมดา ป้าว่าแกหาสาวแต่งงาน มีลูกมีเต้าจะดีกว่า อายุมากขึ้นทุกวัน จะได้มีลูกทันใช้ มีหลานช่วยทำมาหากิน เสียงป้าเปียงผุดเข้ามาเตือนในหัว และเสียงพี่ตี้ก็ยังย้ำเตือนอีกว่า พี่เห็นด้วยกับแม่ แกใช้ชีวิตแบบนี้ต่อไปไม่ดีแน่ ควรมีลูกมีเมียเป็นตัวเป็นตนกับเขาสักที แต่งงานงั้นหรือ ผมยิ้มเยาะในใจ ก็จะหาผู้หญิงที่ไหนมาแต่งด้วยเล่า ผมอดเถียงในใจไม่ได้ ผมกลายเป็นคนหาผู้หญิงไม่เป็นมาตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ ทำไมต่างจากเมื่อก่อนนี้ เมื่อก่อนผมไม่เคยขาดผู้หญิง แต่วันนี้ยอมรับว่า ผมไม่มีใครเลย แวบหนึ่ง ภาพริมฝีปากสวยน่ารักนั้นผุดขึ้นมาในสมองอีกแล้ว และผมก็ถอนใจดังเฮือก โดยอัตโนมัติ สวยๆแบบเนี้ยคงมีหนุ่มๆมาให้เลือกเป็นขโยง ยิ่งนึกยิ่งมีอะไรเรื่อยเปื่อยในสมอง จนหยุดคิดกระทันหัน เมื่อเสียงพ่อรักดังก้องในโสตประสาทเข้ามาแทนที่ คนโสดกับความรักเป็นของคู่กัน เป็นธรรมชาติของชีวิต ที่คนโสดใฝ่หาความสุขจากความรัก ครับ ผมก็กำลังคิดจะหาคนรักอยู่เหมือนกันครับ ผมตอบพ่อในใจ แต่จะหาใครมารักด้วยนี่สิ เรื่องยาก และแล้วผมถึงกับสะดุ้งโหยง เมื่อเสียงป้าเปียงที่เคยบอกผมไว้ได้แทรก ผู้หญิงดีๆมีให้เลือกถมไป แนวก็เป็นคนดีขยันด้วย แกไม่สนใจบ้างหรือ แนวเป็นลูกเลี้ยงลุงเฉง รักกันได้ แต่งกันได้ เป็นคนจีนไหหลำก็ไม่เป็นไรนี่ บอกตี้หรือบอกป้าก็ได้ถ้าสนใจใคร ยายแนวนะเหรอ ผมนึกขำก้างกับภาพสาวหุ่นอวบระยะกลางของน้องแนว เธอสวยเรียบๆแต่ไม่ใช่สเปคผม เธอกำลังเรียนอยู่อเมริกาโน่น ป่านชะนี้ คงฝึกทำขนมไทย ทำเองชิมเอง เป็นหมูตอนไปแล้วก็ได้ นึกแล้วทำเอาผมหัวเราะฮ่าฮ่าขำสุดๆไปเลย ผมหลับไปเมื่อไหร่ไม่รู้ตัว มาตื่นเอาเสียงโทรศัพท์ดังข้างเตียง พอรับสายถึงกับสะดุ้ง พี่รอด พี่รอดตื่นหรือยัง ผมว่าผมฝันไป ยังขำไม่หาย ทำให้นึกไปถึงคำโบราณที่ว่า ถ้าเข้าป่า พูดถึงผี ผีก็มา พูดถึงเสือ เสือก็มา นี่อะไรกัน แค่นึกถึงคำพูดป้าเปียง ยายหมูตอนนั่นก็มาหรือ พี่รอด ตื่นหรือยัง แนวเอาขนมมาให้ น้องแนว ผมผุดลุกขึ้น นั่งกลางที่นอนใจเต้นตุ๊บตับ น้องแนวโทรจากไหน ผมถามอย่างสงสัยกลับไปอีก โทรจากบ้านย่าเปียง ลงมารับขนมหน่อยสิ แนวยืนรออยู่ประตูหน้าร้านนานแล้วนะ รอเดี๋ยวครับ ผมรีบกระบี่กระวาดลงไปชั้นล่าง รีบเปิดประตูให้น้องแนวได้เข้าประตูมา พร้อมช่วยหอบหิ้วของที่เธอหอบมาฝากพรุงพรัง เอาของอะไรมาเยอะแยะ ผมว่า ขนมไทย แนวมาถึงบ่ายวันนี้ มองหาพี่รอดก็ไม่อยู่ ว่าจะขอไปส่งดูมหาลัยที่เลือกไว้ แนวจะมาเรียนต่อที่เมืองไทย เพราะจะทำขนมขาย พี่รอดว่าดีไหม น้องรินล่ะ ผมเลี่ยงตอบ รินเขาเรียนต่อที่โน่น แนวมาคนเดียว จะมาขอขายขนมข้างร้านพี่รอด ย่าเปียงอนุญาตให้พื้นที่แนวส่วนหนึ่ง อีกส่วนจะขอแบ่งพื้นที่ร้านพี่นิดหน่อย ใช้วางโต๊ะขนม พี่รอดใจดีเนาะ เธอพูดไม่พูดเปล่า คว้าแขนผมไปกอดออดอ้อน ยังซบหน้าลงกับอกกอดผมพึมพำเบาๆ คิดถึงพี่รอดเหลือเกิน ขณะที่ผมกำลังตกตะลึงพรึงเพริดอยู่นั้น น้องแนวจับมือผมโอบกอดเธอ เหมือนมีอะไรมาสะกิดใจให้ผมมองไปทางประตูหน้าร้านที่เปิดไว้เพียงครึ่งเดียวนั้น เหมือนเห็นสองเงาหลบแวบไปทางร้านป้าเปียง นึกสังหรณ์ใจอีกครั้ง หันไปมองบันไดชั้นบน ก็เห็นเงาหนึ่งหลบแวบขึ้นไปเหมือนกัน พร้อมๆกับเสียงอู้อี้คลอเคลียอยู่กับอกผม แนวคิดถึงพี่รอดนะคะ ขอมาอยู่ใกล้ๆพี่รอดนะ จะมาทำขนมให้พี่รอดกินทุกเช้าค่ะ ท่านว่าไว้ คนเราพบกันเจอกันไม่บังเอิญ ดำเนินตามบุญกรรมนำส่งให้ อดีตชาติเคยผูกพันกันอย่างไร อยู่ที่ไหนไกลใกล้ก็ได้เจอ